งามน้ำสีครามถิ่นคนดี
เครื่องปั้นสืบสานสีภูมิปัญญาท้องถิ่น
ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมี
เกษตรเน้นอินทรีย์เพื่ออยู่ดีมีสุขเอ่ย
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านท่าไห เอ๋ธิดารัตน์ถาวรพัฒน์ประธานชมรมค่ะ
หวานสิริรักษาบุรีรองประธานชมรมค่ะ
ชาตานันแสวงพันธ์เลขานุการชมรมค่ะ
ยุติสุรธีบุญประคมกรรมการชมรมค่ะ พวกเราจะมานำเสนอผลการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE บ้านท่าไหอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนบ้านท่าไหเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีเก้าหมู่บ้านประกอบอาชีพขับรถรับจ้างขับแท็กซี่ค้าขายและธุรกิจส่วนตัว ส่วนมากทำงานอยู่นอกพื้นที่และเดินทางเข้าออกพื้นที่อยู่ตลอดเวลา ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่จึงเป็นเด็กและเยาวชน ถูกเลี้ยงดูด้วยญาติๆซึ่งเป็นผู้สูงอายุ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ต่างๆ ที่เข้าถึงได้ง่ายทำให้เด็กๆ และเยาวชนถูกล่อลวงชักจูงเข้าสู่อบายมุขและยาเสพติดได้ง่ายค่ะ
ปัจจุบันพบปัญหาเด็กและเยาวชนมั่วสุมใช้ยาเสพติดจำนวนมาก จากข้อมูลผู้กระทำผิดของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้กระทำความผิดจำนวน ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ สิบห้า นอกจากนี้บ้านท่าไหพบผู้ป่วยจิตเวชเพิ่มมากขึ้น และร้อยละ หกสิบ ของผู้ป่วยจิตเวชเป็นผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้สารเสพติด และมีอายุน้อยสุดเพียง สิบสอง ปีเท่านั้น ชาวบ้านท่าไหได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาอาชญากรรมทะเลาะวิวาทลักขโมย รู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จึงมีเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นประจำ
ฮ่านี่เป็นเล็กแล้วนะวี
จากสถานการณ์ปัญหาดังกล่าว ภายใต้การขับเคลื่อนผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ หรือพชอำเภอเขื่องในเมืองแห่งความสุขนำโดยท่านนายอำเภอเขื่องในศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเขื่องในร่วมกับ
สถานีตำรวจภูธรเขื่องในองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไห
ศูนย์ประสานงาน TO BE NUMBER ONE อำเภอเขื่องใน
ผู้นำชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าไห
อสมและชาวบ้านท่าไห
ได้ตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดในชุมชนบ้านท่าไหเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ จึงได้น้อมนำพระปณิธานโครงการ TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาเป็นเครื่องมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนของเราค่ะ
จัดตั้งและพัฒนาชมรม TO BE NUMBER ONE บ้านท่าไหให้เข้มแข็ง เพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำยั่งยืน และเป็นต้นแบบที่ได้มาตรฐานภายใต้แนวคิด
เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
ชมรมของเรามีกิจกรรมการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกแบบเข้มข้น ทั้งในด้านคุณธรรมจริยธรรมมุ่งเน้นการสำรวจปัญหา วางแผนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับแผนการโครงการ TO BE NUMBER ONE ของอำเภอเขื่องในโดยยึดหลักสามกสามยดังนี้
กองที่หนึ่งกองกรรมการประกอบไปด้วยคณะกรรมการสามส่วนดังนี้
ส่วนที่หนึ่งกรรมการที่ปรึกษา
ส่วนที่สองคณะกรรมการอำนวยการ
ส่วนที่ สาม คณะกรรมการดำเนินการประกอบด้วยประธานรองประธานเลขานุการและคณะกรรมการชมรม คณะกรรมการมาจากการคัดเลือกของสมาชิกกำหนดให้มีวาระการดำรงตำแหน่ง สอง ปี มีการประชุมติดตามงานอย่างน้อยปีละ สอง ครั้ง
สองกองทุนชมรมของเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐ อบตท่าไหศูนย์ประสานงาน TO BE NUMBER ONE อำเภอเขื่องในภาคเอกชน กองทุนสตรีหมู่บ้านกองทุนแม่และการรับบริจาคต่างๆในชุมชน ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีระเบียบการเบิกจ่ายสองในสามของคณะกรรมการชมรม มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้โปร่งใสตรวจสอบได้
กอที่สามกอกิจกรรมกิจกรรมตามสามยุทธศ ศาสตร์หลักของโครงการ
ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการ To Be Number One ผ่านสื่อหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจชมรม To Be Number One บ้านท่าไห
กลุ่ม ไลน์ To Be Number One บ้านท่าไห
การประกาศเสียงตามสายของหมู่บ้านทำให้สมาชิกรับทราบและเข้าถึงได้ทั่วถึง เปิดรับสมัครสมาชิกชมรมตลอดทั้งปีผ่าน คิว อาร์ Code ในเพจของชมรมจัดเก็บข้อมูลเป็นไฟล์ Excel ที่เป็นปัจจุบันค่ะ
รณรงค์สวมเสื้อ To Be Number One ทุกวันพุธจิตอาสา To Be Number One ร่วมกิจกรรมของชุมชน อาทิการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด การรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยและผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การรณรงค์ให้สมาชิกเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นต้น
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน
ชมรมของเรามีการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ายเยาวชนไทยหัวใจสตรองจัดทำแผนการดำเนินงานเสนอของงบประมาณจากอบตท่าไหขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ Love love love
ท่าไหโมเดลเป็นรูปแบบการช่วยเหลือสมาชิกที่ติดยาเสพติดผ่านโครงการใครติดยายกมือขึ้น กิจกรรมค่ายบำบัดผู้เสพยาระยะสั้น โดยมีความร่วมมือจากชุมชน และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ร่วมกับสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดให้ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน ตลอดถึงการว่าจ้างงานเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ผู้เข้ารับการบำบัด มีอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ชมรมมีความเอื้อเฟื้อต่อการเกิดความสงบสุขในสังคม ว้าวว้าวว้าว
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย สร้างและพัฒนาแกนนำเข้าร่วมการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิก เพื่อเป็นที่ปรึกษาด้านจิตใจอำเภอเขื่องใน เพื่อเป็นทีมพี่เลี้ยงในการพัฒนาชมรมให้เข้มแข็ง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงาน To Be Number One ของอำเภอเขื่องใน ศึกษาดูงานทั้งในและนอกจังหวัด ศึกษาดูงานชมรม To Be Number One บ้านแคนน้อยอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ศึกษาดูงานการประกวด To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดขอนแก่นปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เพื่อนำมาวางแผนพัฒนาชมรมให้เข้มแข็งและยั่งยืนค่ะ
ผลการดำเนินงานปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบเอ็ด มีแกนนำและสมาชิกที่ผ่านการอบรมพัฒนาศักยภาพจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน มีแกนนำและสมาชิกที่ผ่านการอบรมปรึกษาด้านจิตใจจำนวน สิบห้า คน
การบำบัดระยะสั้นโดยมีชุมชนมีส่วนร่วมรูปแบบท่าไหโมเดล ได้มีผู้เข้าร่วมโครงการจบการบำบัดจำนวน สามสิบ คน ได้รับการเยี่ยมติดตามจำนวน สาม ครั้งไม่กลับมาเสพซ้ำ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละห้าสิบ ปัจจุบันยังอยู่ในระยะการติดตาม กลุ่มที่ยังเสพซ้ำร้อยละร้อยลดการใช้ยาเสพติดอย่างชัดเจน ทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นที่ยอมรับ ชุมชนมีทัศนคติที่ดีต่อผู้ผ่านการบำบัด
ไม่แสแล้วนะคะ
ความสำเร็จและความภาคภูมิใจ
รูปแบบท่าไหโมเดลได้มีการนำไปใช้ในการบำบัดยาเสพติดบ้านกุบ้านกุตก้าตำบลสร้างหออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี มีผู้จบหลักสูตรการบำบัดจำนวน สามสิบ คน ปัจจุบันยังอยู่ในระยะการติดตามพบว่าผู้เข้ารับการบำบัดและชาวบ้านกุตก้ามีความพึงพอใจต่อรูปแบบท่าไหโมเดลร้อยละเก้าสิบ บอกว่ามีความสะดวกรวดเร็วและพอใจในการมีส่วนร่วมของชุมชนทำให้เกิดความรักและพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่องค่ะ โอ้ยมันดีต่อใจมากแม่
สมาชิกชมรม To Be Number One บ้านท่าไหได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากการแข่งขันภาพยนตร์สั้น และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากการแข่งขันคีตะมวยไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ด้วยนะคะ
เลิศมากค่ะ
นางสาวกันวรามุขันได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นายณัฐสิทธิ์การจันทร์เป็นนักกีฬาฟุตบอลแชมป์ฟุตบอลรุ่นอายุ สิบสี่ ปี สาม รายการ รองแชมป์รุ่น สิบห้า ปี และคัดเลือกให้สโมสรเชียงรายล้านนารุ่นอายุ สิบหก ปี
นายสอนพิชัยนวลศรีคณะกรรมการชมรม To Be Number One บ้านท่าไหเป็นแชมป์แกะสลักหิมะนานาชาติแกะสลักน้ำแข็ง และรองชนะเลิศการประกวดวาดภาพลายเส้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สอง คณะวิจิตรศิลป์วิทยาลัยอาชีวศึกษา และเป็นจิตอาสาในการสอนทักษะการวาดรูปให้แก่เยาวชนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ว้าวว้าวว้าวความต่อเนื่องและการพัฒนา
ชมรมของเราวางแผนพัฒนาชมรมกำหนด roadmap เป็นชุมชน To Be Number One ดีเด่นให้ได้ภายใน สาม ปี วางแผนการพัฒนาการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ แพลตฟอร์มสื่อโซเชียลต่างๆ มากขึ้น ถ่ายทอดประสบการณ์องค์ความรู้จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อพัฒนาแกนนำรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง
ส่งแกนนำหรือสมาชิกเข้าร่วมประกวดแข่งขัน To Be Number One Idol ของจังหวัด เพื่อเผยแพร่ความสำเร็จความเป็นเยาวชนคนเก่งคนดี To Be Number One บ้านท่าไหเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ทำให้เยาวชนของเรามีความเข้มแข็งและพัฒนามีความเข้มแข็งทำให้มีทักษะชีวิตที่ดี เป็นที่ปรึกษาให้แก่เพื่อนในสมาชิกให้ปลอดภัยจากยาเสพติด ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทำให้เกิดความรักและพัฒนาชมรมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ผลการประเมินความพึงพอใจการให้บริการของชมรมสมาชิกมีความพึงพอใจร้อยละแปดสิบ นอกจากนี้เรายังสามารถสามารถสำรวจความต้องการของสมาชิก เพื่อนำมาปรับปรุงในชมรมปีต่อๆอีกด้วย
พวกเราสมาชิก To Be Number One บ้านท่าไหจะมุ่งมั่นทำความดีพัฒนาเยาวชนให้มีแกนชีวิตที่ดี พัฒนาชมรมให้เข้มแข็งยั่งยืนและเป็นต้นแบบที่ได้มาตรฐาน ภายใต้พระปณิธานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานของโครงการ To Be Number One บ้าน เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด We are To Be Number One บ้านท่าไหขอขอบคุณค่ะ